ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวกล่อง power box กล่องพกกล่องไฟแบบพกพานะครับ อ่าเดี๋ยวมารีวิววิธีการใช้กัน อันดับแรกเปิดนี้ออกเลย ในกล่องนี้จะมีตัวแบตลิเธียม สี่สิบห้า แอมป์นะ เฉพาะตัวนี้ อันนี้ออเดอร์ลูกค้าสั่ง แล้วก็จะเป็นตัว safety แล้วก็จะเป็นตัว charger สามสิบ แอมป์ อันนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ตัวพันนะ สิบสอง โวลต์ อ่าวิธีใช้ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมา พอเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาเสร็จ หน้าจอ charger จะแสดงผลจำนวนแบตที่เหลือ อ่า ทีนี้เราปิดเลย อันนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ อ่า อันนี้จะเปิดเป็นตัวสวิตช์ มีสถานะแบตโชว์ อันนี้จะเป็นเสียบ ยู เอส บี จะเสียบเหมือนไอ้ที่เสียบบุหรี่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู อ่า นี่ใช้งานได้ปกติ อ่า นี่เหมือนกัน อ่าใช้ได้ทุกรู อ่า อันนี้เรียบร้อย แล้วก็จะเป็นตัวนี้ เหมือนเป็นตัวที่เสียบบุหรี่ในรถ นี่ อ่า ใช้ได้ตามปกติเลย นี่ แล้วก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์
พัดลมสิบสี่นิ้วนะคะ โอเคเนี่ยใช้ได้พร้อมกันเลย โอ้เย็นด้วย
ทีนี้ของผมมันจะมีตัวเสียบของแผงโซล่าเซลล์ไว้ให้ด้วย เผื่อเวลาแบบจะใช้แผงโซล่าเซลล์ชาร์จ ชาร์จในเครื่องเองนะ นี้จะเป็นขั้วบวก อันนี้จะเป็นขั้วลบนะ อ่า นี่บวก บวกใส่ บวกใส่บวกเลย ลบใส่ลบเลย อ่า นี่เรามาดูตรงนี้นะ จอแสดงผลทางนี้เลยครับ ตรงนี้เลย อันนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแผงยี่สิบเอ้ยแผงสิบวัตต์นะ พอเสียบปุ๊บเสร็จนี่ แผงโชว์ชาร์จ มันจะขึ้น เป็นแผงโซลาร์เซลล์อันนี้คือกำลังชาร์จเข้าอยู่ หรือจะเป็นแบบสายคีบก็ได้ ที่ร้านผมจะมีแบบเป็นสายคีบแบบนี้นะ
ใส่คีบแบต
ไว้เสียบแบต วิธีใช้ก็นี่ เสียบตัวนี้เลย จะเป็นบวกลบ อ่า อันนี้จะเป็นบวกลบ เสียบชาร์จ อ่า อันนี้ไหน อันนี้ดำ อ่า เสียบดำ อันนี้เสียบแดง นี่ ไฟเข้ามันก็จะกระพริบตามปกติ นี่มันก็เริ่มเข้า เริ่มเข้าขึ้นเรื่อยๆ หรือจะเป็นแบบอีกอย่างหนึ่ง เป็นตัวไฟสองร้อยยี่สิบเป็นแบบปลั๊กแบบนี้นะ กล่องแล้วก็ชาร์จได้ นี่ ไฟเข้าเหมือนกัน ถ้าไฟไม่เข้ามันจะขึ้นเป็นสีเขียวนี่นี่ดูอ่ะ
พอไฟเข้าแล้วขึ้นสีแดงค่ะ
อ่า ขอบคุณครับ